สวัสดีครับ พ่อใหญ่สำริดนะครับพร้อมกับน้องมินตรานะครับผมมากินข้าวน้ำกันครับข้าวเช้านี้นะครับ ข้าวเช้านี้กับ
ต้มกุ้ง
ต้มยำกุ้งนะครับ
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดเห็ดนางฟ้านางลมนางฟ้านี่แหละนะครับมาจวดกันเลยครับผมในเช้านี้เนาะ สดน้ำห่อนๆนะครับ เฮ็ดกินง่ายๆครับ ง่ายๆสไตล์เรา <laughs> คือเก่าแหละครับกินข้าวบอกกันเนาะ ในช่องของมินตาสาวลาว
ใส่มะขามบ่ล่ะจะบ่ส้มปานใด
พอดีเด้อ
พอดีว่ะ
อืมผมบ่มักต้มหลายกว่านี้ มันกุ้งนะครับเป็นสแกน คนละครึ่งนะครับ ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผ่าหลังไว้เรียบร้อยนะครับ บางเจ้ากะทิเอ่อ เขาเจ้ากะสิ ผ่ากะสิปอกเปลือกพร้อมเนาะปอกเปลือกพร้อมกะสิแต่ว่าถ้าแบบนี้ผมว่ามัน มันจะได้รสชาติของกุ้งคือ รสชาติของกุ้งมันจะบ่ บ่ออกเบิดนะครับ เครื่องก็ใส่ตามที่เฮามีนี่ล่ะ <laughs> อืม หวานมันเด้ เยี่ยมเลย ครับ
หมดแล้วเด้อ
ตั้งมันเถอะ ทดทดน้ำมันหันมัน มันข้อดี เช้ามื้อนี้แดดแดดครับพี่น้อง แดด
เขาว่าลมพายุคือบ่เห็นมา อยากเห็น
พายุส่วนมากมันก็คงจะมาตอนตอนบ่าย พายุจะมาตอนบ่าย
อยากเห็นว่ามันมันสิมาแบบใด
พายุดิ
อ่า
กรุงเทพน้ำท่วมครับพี่น้องข่าวมีแต่ข่าวน้ำท่วมละ น้ำท่วมมากกว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำน้ำในตอนนี้นะครับที่กรุงเทพ
ท่วมแน่นอนแล้วกรุงเทพ
เรียกว่าน้ำรอระบายว่าซั่น
เขาเว้าก็ถูกเด้ มีคนอัน แม่นหยังเกาะ พระเจ้าอิหยัง
โอ้เขาเจ้าอั่นทำนายไว้เห็นบ่
คำทำนายเขาว่า
คำทำนายว่าคำทำนายเป็นจริงแล้ว
ถ้าว่าพ้นโควิดมันจะมีน้ำท่วม
อืม
ในกรุงเทพ
อืมให้มันท่วมรถนั่นนะให้
แม่นอีหลี
ให้มันเซาโควิดนะ ไปไสมาไสก็ มันสิได้ สำบายรูดัง
คำ คำทำนายก็ถูกอยู่เนาะ เขาเว้ามา
ยุคสมัยคนใส่หน้ากากเข้าหากันครับพี่น้อง ถ้าคนบ่ใส่หน้ากากเข้าหากันคือเขาบ่คบเลยนะครับซุมื้อนี้ แต่ก่อนนี่ใส่หน้ากากนี่เขาว่าเป็นโจรเนาะ ปลดถอดหน้ากากด้วยปลดหน้ากากด้วยว่าซั่นเดะ ซุมื้อนี้ถ้าไม่ใส่หน้ากากห้ามเข้าว่าซั่นเดะ <laughs> โอ้ อื้อ ตามยุคตามสมัย อยู่ยาก เขาบ่ย้านก็บ่ได้มันก็ตายอีหลีผู้ตายก็ตายอีหลี ใส่หน้ากากก็ช่างแหล้วเนาะครับพี่น้องก็ขอแต่มีความจริงใจ มีความจริงใจต่อกัน
แม่นหยังหน้ากาก
อันหน้ากากอนามัยนี่แมส สวมแมสนี่ <laughs> ผ้าอันอยู่หั้นเพิ่นเอิ้นผ้าอนามัยแม่นบ่
โอ้ย เว้าหน้ากากข้อยก็งงหมดตั่ว
อยู่อยู่ทางพู้นเพิ่นเอิ้นผ้าอนามัย
เขาเอิ้นผ้าปิดดัง
ผ้าปิดดัง
อืม แล้วหน้ากากหน้ากากมันแม่นหยังหน้ากาก
<laughs> บ่รู้จักเลยแมส
เออ เว้าจั่งซั้นเขาก็สิรู้อยู่
<laughs> ก็คือ
หน้ากากหน้ากากอิหยังหน้ากาก
ใส่หน้ากากนั่นล่ะเอิ้นอยู่พี้ก็เพิ่นเอิ้นใส่หน้ากากแหม
บ่รู้จัก
<laughs> สวมหน้ากาก ก็คือประมาณว่า สวมหัวโขนนั่นล่ะถ้าก็เป็นการแสดง ส่วนมากเขาเจ้าจะนิยมเว้าว่า สวมหัวหัวโขนเข้าหากัน สวมหัวโขนก็คือ ใน อ่า ขณะที่ทำการแสดงเนาะ <coughs> ไปก็ไปรถคันเดียวกันเด้ไปแสดงคือจั่งหมอร้องหมอลำจั่งซี้เนาะ ไปรถคันเดียวกันเด้ยามแสดงหมอลำ เจ้าเป็นใครมาจากไหนกันเหรอข้าพเจ้ามาจากเมืองนั่นเมืองนี้ว่าเด้อ บัดใดแท้มาแต่บ้านเดียวกัน <laughs> อันนั้นคือเป็นการสวมสวมหน้ากากเป็นการแสดงเนาะ บ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงานคือกันเดะ ลางหม้องเนาะ อ่าพ่อเป็น ในชีวิตจริงเนี่ยเป็นพ่อเป็นลูกกัน พ่อเป็นพ่อลูกเป็นลูก แต่ว่าในอ่าชีวิตของไอ้การที่สวมหน้ากากใส่หากันพ่อเป็นลูกน้องของลูกนะครับส่วนมาก <laughs> คือจั่งส่งลูกเรียนจั่งซี้นะครับส่งลูกเรียนจบสูงกว่าเจ้าของอ่าจบออกมามาสมัครเป็นอ่าในที่ทำงานได้หน้าที่ได้ตำแหน่งใหญ่กว่าพ่อเพราะว่าต้องเป็นลูกน้องลูกนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเห็นหลายคือกันนะครับเรื่องชีวิตจริงนะครับชีวิตจริงของคนอยู่ใกล้ตัวนี่แหละเป็นจริงที่จริงการสวมหน้ากากการสวมหัวโกนกันนี่ก็ก็ขอแต่ว่าเอาแต่พอพอเพียงพอพอดีพองามเนาะครับพี่น้องการใช้ชีวิตไอ้แบบแบบอยู่อยู่จริงกินกินจริงเนี่ยมันสำคัญกว่าเนาะผมว่าเราบ่ต้องอิหยังหลวงหลายนะครับเสื้อผ้าหน้าแพรคือเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับพี่น้องอ่าเออคิดพ้อเด้อคิดพ้อคอมเมนต์คิดพ้อคอมเมนต์พี่น้อง <laughs> ขอต่อยๆหน่อยหนึ่งเนาะ
คอมเมนต์มาหยัง คอมเมนต์อิหยังอีก
<laughs> คอมเมนต์ที่เพิ่นว่าอ๋ออิหยังก่อนเนาะ
รถมันหยังเขามาจอดหั้น
เขาเจ้าเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่บ่เซา
ฮะ
เขาเจ้าแล่นอยู่ถนนพุ่นคือจั่งเสื้อผ้าจั่งซี้เอ้าคนก็สิเบิ่งผมเอ้าเสื้อตัวนี้ใส่ตั้งแต่หลายปีแล้วบ่แม่นบ่แม่นบ่ก็คือจั่งเสื้อเสื้อเสื้อตัวนี้เนาะเห็นใส่หลายเทื่อแล้ว
อ๋อเขาว่าเขาว่าจั่งซี้ว่า
อืม
คลิป
อืม
เห็นหลายคลิปแล้วเสื้อตัวนี้
อืม โอ้
ซื้อตัวใหม่แหน่ว่าซั้น
บ่ซื้อเสื้อใหม่มาใส่แหน่
แม่นเพราะว่าเราเราบ่แม่น
อืม
ขายเสื้อผ้าเราบ่แม่นเอฟขายเสื้อผ้าไง
โอ้ก็นี่ล่ะนี่ล่ะก็คือประเด็นประเด็นนี้ว่าคือเออก็ยังเห็นใส่ตั้งแต่เสื้อตัวเก่ามาถ่ายคลิปแท้ว่าซั่น
บ่แม่นแฟชั่นคือว่าหั้นนะ
เอ้ามีจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นล่ะครับพี่น้องก็คือเอาตามความเป็นจริงเลยเดะเนาะอันนี้เรื่องจริงเดะเว้าจริงเรื่องจริงแม่นจริงเลยสมมุติว่าเราซื้อเสื้อผ้ามาตัวหนึ่งนี่เราสิใส่เทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วถิ้มเซาใส่แล้วก็ซื้อใหม่มาใส่เรื่อยมันบ่แม่นเดะเราบ่แม่นบ่แม่นไอ้ขายโฆษณาขายอั่นเสื้อผ้าเนาะแล้วก็เราบ่แม่นแฟแฟชั่นเนาะครับก็เป็นการใช้ชีวิตเด้อพี่น้องเด้ออ่าใส่เสื้อผ้าเก่าอันนี้เสื้อผมใส่อยู่นี่ฮ้าย หกปีแล้วเด้ หกปีแล้วเสื้อตัวผมใส่อยู่นี่ มันก็ยังใส่ได้อยู่ผมในในในความรู้สึกว่ามันมันก็ยังใช้ได้อยู่ มันก็บ่ได้เสียหายอิหยังหลายเนาะก็เพียงแต่ว่าเออใส่ตัวเก่าก็บ่เป็นหยังดอก ใส่แล้วเรามีความสุขเราก็ยังใส่ได้อยู่เนาะ การที่ว่าจะ อ่าคือยังจะถ่ายคลิปโอเคก็เข้าใจในคำว่าถ่ายคลิปว่าถ่ายคลิปเป็นหยังคือใส่แต่เสื้อผ้าตัวเก่าแท้มันก็ มันก็คงจะบ่บ่บ่ได้สำคัญที่เสื้อผ้า
บ่เขา บ่แม่นเขาหมายถึงว่า
อา
คลิป
คลิปใดก็ใส่แต่เสื้อตัวนี้
แม่นบ่แม่นว่าเก่า
ใส่เห็นเห็นหลายคลิปแล้ว
แม่น
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แหน่
จำเป็นต้อง
ก็นั่นแหละก็คือ
เปลี่ยนใส่ตัวอื่น
คือความหมายของเขาเจ้ามาว่าจั่งซั้นเราก็เลยบอกว่าเออมันก็คงจะบ่ได้สำคัญที่เสื้อผ้าหรอก มันสำคัญก็ให้โฟกัสหรือว่าพุ่งเป้าไปตรงที่ว่าการใช้ชีวิตดีกว่าเนาะ ว่าการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ดีซะดีกว่ากว่าที่เปลือกนอกก็เหมือนกับอ่าการที่สวมหน้ากากเข้าหากันล่ะครับ การสวมหน้ากากเข้าหากันคือมันมันบ่มีความจริงใจเนาะ ความจริงใจเอา ที่ความจริงใจดีกว่า การใส่เสื้อผ้านะครับมัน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 น่ามันได้ได้หลายรูปแบบอยู่ครับพี่น้อง <laughs>
น่าหลาย
โจรนะครับพี่น้อง
โจร
อ่าเว้าเรื่องโจร ก็คือจั่งในหนังหรือว่า อ่า ในเรื่องจริงก็มีนะครับโจรบัดนี้เว้าเว้าเว้าถึงเรื่องโจรเนาะ โจรมันบ่จำเป็นต้องเป็นโจรมุมตึก ธรรมดาคือการ์ตูนเพิ่นสิเขียนว่าโจรมุมตึกเนาะก็ใส่เสื้อสีลายๆลายๆขาดลายกันเนาะ แล้วก็เอา อ่ามีแนวเฮ็ดตาดำๆเนาะอันนั้นสิเป็นโจรในในมุมมองของการ์ตูนเนาะ
ข้าวแข็งบ่เนี่ย เนาะ แข็งบ่
หึบ่ ธรรมดาเด้ โจร
แสดงว่า
อันนั้นคือโจรในโจรคาบมุมตึก
แสดงว่าข้อยเฒ่าหลายเนาะกินข้าวแข็ง
บ่ โจรทุกมื้อนี้ครับโจรเว้าเรื่องโจรเนี่ย โจรทุกวันเนี้ยโจรมาในคราบผู้ดีเยอะนะครับ เอิ้นว่าโจรในคราบผู้ดี โจรบ่ได้เป็นโจรมุมตึกโจรบ่ได้คาดตาดำ โจรมาในคราบผู้ดีเยอะ นะครับก็เบิ่ง แล้วแต่ว่าเราสิเบิ่งออกหรือบ่เบิ่งออก ถ้าโจรในคราบผู้ดีก็ส่วนกว่า กว่าเราสิรู้ตัวก็คือ ถูกปล้นไปแล้วนั่นนะครับ ปล้นโดยไม่ใช่ไม่ไม่ต้องใช้มีดจี้ บ่ต้องใช้อาวุธ
มื้อนี้วันที่สิบสามแล้ว
เดี๋ยววันที่สิบสามมื้ออื่นมื้ออื่นหยุดงาน พรุ่งนี้หยุดงานซั่นเด้ เพิ่นสิมีโครงการไปเที่ยวไสแหน่บุ ว่าอยากไปเที่ยวยามวันหยุด หรือคันบ่ไปเที่ยววันหยุดก็เฮ็ดงานเนาะมื้ออื่นก็มีโครงการน่ะสิสิเฮ็ดเพลงบ่ อยากร้องเพลง
เพลงหยังเจ้าว่าบ่มีดนตรีบ่อันนี้
ดนตรีก็บ่ทันได้เฮ็ด อื้อหือ แต่ละคำแต่ละตัวยำเต็มปากเต็มคำเลยกุ้งอะไร เหลืออยู่อีกครึ่งหม้อแล้วเหลือครึ่งหนึ่งมื้อเที่ยงก็สิกินตัวนี้ล่ะ เอาเลือกสองตัวเอาคนละตัว เอา เออเอาคนละตัวไปเลย สำหรับเช้านี้อาหารเช้านี้ แกงเอ่อ ต้มยำกุ้งใส่ ใส่อ่าเห็ด เห็ดนางรม ใส่เห็ดเฟืองก็แซ่บเลยครับแต่ว่าเห็ดเฟืองบ่มีมื้อบ้านนี่
บ่แซ่บข้อยว่าเฮ็ดเพิ่น
เห็ดเฟืองใส่เห็ดนางรมแต่ว่าเห็ดนางรมนี่โอเคกว่า
ส่วนหลายเขาต้มเขาก็ใส่แต่เห็ดจั่งซี้ล่ะ
ที่จริงอ่ะมื้อวานนี่ตั้งใจว่าจะอันคิดอยากอันนั่นแหม ก็อยากต้ม ต้มขาหมูนะครับไปซื้อหาซื้อขาหมูแล้วมาต้มยำขาหมูนะ แต่ว่าบังเอิญว่าตลาดบ่อน้ำมื้อวานนี่มันมันบ่มีที่เป็นขาบ่มีก็มีแต่เขาเจ้าสับสับสับตีนมันน่ะ มุนๆแล้วก็เลยว่า
ซื้อมาใหม่เป็นกระดูก
บ่เอาดีกว่าก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใจเลย มื้ออื่นสิพากันไป ไปไปอั่นตลาด เทศบาลหนึ่ง ตลาดโพธิ์ศรี ก็อยากกินซ่าหมูอีกแล้วนะครับ <laughs> มื้ออื่นสิไปไป
ซื้อมาไว้พร้อมนึงเออ
ไปซื้ออั่นเครื่องมาเฮ็ดซ่าหมูสดๆเลยยามมื้อเช้า มีหมูสับ หมูสับแล้วก็หนังหมูซอยแล้วก็หัวปลีเนาะ
อืม
แล้วก็ที่ผักมาใส่มันนั่นล่ะ อืมเป็นจั่งใด <laughs> เข้าท่าเนาะ
แซ่บเวอร์
เอ้าเว้ากัน ไปก็มาบ่มีอิหยังไร้สาระคือเก่าล่ะครับไร้สาระบ้างมีสาระบ้างเว้าเรื่องเสื้อผ้าเราถ่ายผ้ามันบ่แม่นแฟชั่นสำหรับผู้ใด คันเพิ่นว่าเอ้ยใส่แต่เสื้อเก่าแล้วเพิ่นสิว่าผมก็เลยบ่ว่าบ่เป็นหยังดอกก็คือจั่งผมก็ผมก็ ยกตัวอย่างของผมที่ผมเนี่ยตัวเนี้ยหกปีแล้วนะครับเสื้อตัวนี้หกปีมันก็ยังใช้ได้อยู่ เราบ่แม่นว่าเรามาถ่ายแฟชั่นเนาะเราบ่แม่นแฟชั่นโชว์ เราก็เป็นการมาการใช้ชีวิตจริงๆนะครับการใช้ชีวิตจริงๆบ่มีผู้ใดดอกที่ว่าซื้อเสื้อผ้ามาแล้วมาใส่อั่นเทื่อหนึ่งสองเทื่อ
คือคือ คือเขาไลฟ์สดนะ
โอ้ก็ช่าง
ก็ ก็ไข่
ฮะ
กอไข่
ฮะ
หมายเลขสอง ก
อ๋ออันนั้นอันอันนั้นเป็นการไล่ไล่สดขายขายสินค้า
นั่นแหละ ก็นั่นแหละ
ขายสินค้าก็คือเออเอาพี่น้องเอาเดี๋ยวอันนี้จะใส่ให้ดูไหมคะใส่ให้ดูนะครับแก้เสื้อออกกันเห็นตั้งแต่แต่ตั้งแต่ชุดชั้นในเนาะก็ เปลี่ยนอยู่อันมันก็ดึงดูดคนเบิ่งได้อยู่เด้อ่าอืม หุ่นก็ ต้องผู้หุ่นงามๆเว้าเก่งๆเว้าม่วนๆนะครับมามามาไลฟ์สดอ้าวเสื้อตัวนี้แม่ค้าใส่ให้ดูก็ใส่เบิ่งมันก็งามนะครับเป็นหุ่นงาม อ่าถอดชุดนั้นใส่ชุดนี้ใส่ชุดนี้ขายเท่าใดอ่าถอดออกถอดออกใส่ชุดนั้นจังซี้
เจ้าก็ เจ้าก็บอกหมายเลขเขาได้ตั่ว <chuckles>
ก็บอกหมายเลขเดี๋ยวสิอยากให้มีตาแน่นบ่ครับพี่น้อง <laughs> ให้อัน ไล่ไล่ไล่สดนะไล่สดขายของ มักบ่ สิให้เฮ็ดอยู่เด้คันเจ้าเจ้ากล้า
บ่มีทุน บ่มีทุนเฮ็ดดอก
<laughs> เออแพงอยู่เด้เพราะเพิ่นเว้าเพิ่นผู้อยู่นำก็แพงอยู่เด้ <laughs> คันสิไปเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ <laughs> บ่เฮ็ดดอกพี่น้องทำใจบ่ได้ <laughs> ผมทำใจคือเขาเจ้าบ่ได้ครับเอ้าสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนยาวแล้วนะครับอ่ะมีอะไรจะเสริมไหม
บ่มี
นอกจากว่าไลฟ์สดเปลี่ยนผ้าให้เขาเจ้าเบิ่ง
แม่น นอกจาก
<laughs> อา
กอไก่เลขสอง
อาอ่าเอฟ
<chuckles> อิหยังอิหยัง <chuckles> เฮ็ดมา
เข้ามาได้เลยนะครับ F F อ่าอันนี้เขาบอก F นะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงชีวิตจริงกินจริงกับต้มยำกุ้งเท่านั้นเปลือกกล่องจุนพูนเลยพี่น้องพูนนะ <laughs> อิ่มแล้วครับเมื่อเมื่อนี้เนาะเอาไปซ้ำนี้ก่อนไปเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ผมและน้องมินตราขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีครับ